สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับ วันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ ฝากไปกดกันเยอะๆนะครับ กด Subscriber กันเยอะๆนะ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะรบกวนด้วยนะครับ ถ้าเห็นโฆษณามันขึ้นมานะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ อย่าไปกดข้ามมันนะครับ ช่วยสนับสนุนตรงนี้กันด้วยนะครับ support ตรงนี้กันให้ด้วยนะครับ รบกวนด้วยนะครับ อย่าไปกดข้ามมันเลยนะฮะ ปล่อยผ่านมันไปนะครับผม เอ้า เดี๋ยวเรามา เริ่มที่ข่าวแรกกันเลยละกันนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่า เอ่อช่วงนี้นะครับ เมื่อประมาณวันสองวันที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลเนี่ยนะดันอยู่ดีๆ ดันไปมีข่าวกับทางไบอันนะครับเอ็มบูมูนะ กอง หน้าของทางทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าเขาทำโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ <coughs> ในฤดูกาลนี้นะครับ มันก็เลยทำให้หลายๆสื่อนะฮะออกมาเล่นข่าวเยอะแยะไปหมดจนไปถึงสื่อของฝรั่งเศสนะครับ เลอกิฟนะครับสื่อชั้นนำของฝรั่งเศสเขาออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับว่าความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวของไบรอันเอมบูมูเนี่ยอ่ะเอมบูโมนะขออภัยถ้าพูดผิดนะฮะตอนแรก เขาชื่อว่าไบรอันเอมบูโมนะฮะแนวรุกของทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นเรื่องจริงนะลิเวอร์พูลสนใจจริงๆนะครับในเนื้อข่าวยังพูดไปอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีเป้าหมายในการมองหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกรายใหม่เพิ่มเข้ามาสู่ทีมของพวกเขาและเอ็มบูโมนะครับก็เป็นผู้เล่นที่ได้รับการชื่นชมจากคนในสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากอีกด้วยนะฮะแม้ว่าจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆในตอนนี้นะครับแต่ก็ทางสื่อเลกิฟเนี่ยเขาก็คาดการว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละนะฮะลิเวอร์พูลจะเตรียมที่จะพูดคุยกับทางเบรนท์ฟอร์ดแล้วด้วยนะก็ อย่างที่บอกเสมอนะครับข่าวการซื้อขายจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วยิ่งอันนี้มันเป็นสื่อของฝรั่งเศสแต่ผมว่าถ้าเขา ออกมายืนยันนะครับแล้วก็คาดการเนี่ยนะครับมันก็ พอฟังหูไว้หูได้เนาะนะก็ คือต้องต้องต้องพูดไปอย่างนี้ครับว่าเรื่องของทางซาร่าเองดีอาร์ตเองเนี่ยนะครับอ่ะผมเคยเล่นเรื่องซาร่าไปก็มีคนมาบอกว่า จะพูดไงดีอะให้ไปดูทาง เอเย่นนะของทางซาร่าเขามาสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นเขาไม่ย้ายหรอกไม่ย้ายหรอกคือก็เข้าใจครับ ผมก็ไม่อยากให้ย้ายแต่อย่างที่ผมพูด เดี๋ยวก็จะว่าว่ามาเล่นเรื่องซื้อขายเนาะแต่ก็ขอพูดแล้วกันเนาะคนเรามีสิทธิ์ออกความคิดเห็นเนาะ นะครับ ก็ทุกอย่างมันยังไม่จบอะครับเขายังไม่เซ็นผมก็ต้องคาดเดาไว้ก่อนตัวผมเองก็คาดเดาไว้ก่อนว่าซาร่าอาจจะไม่อยู่หรือเปล่าถูกไหม เออถ้าอยู่ก็คือเขาก็เซ็นสัญญาครับแต่ตอนนี้มันยังไม่เซ็นแต่ผมมันไม่ได้อยากให้เขาย้าย เออผมแค่บอกว่าถ้าสมมุติว่าย้ายหรือถ้าจะย้ายก็อยากได้เงิน จากซาร่าแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยนะครับมันก็เลยมีข่าวเนี่ยแหละมาเรื่อยๆว่าแบบอ่ะเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะหา ปีกตัวใหม่จะนู่นนี่นั่นซึ่งดีอาร์สเองก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่ อยู่ดีๆมันก็มีข่าวอะเนาะว่าบาซ่าอยากจะได้ถูกปะนะครับแล้วก็โอเคละบาซ่าเขาไม่มีเงินพอที่จะซื้อหรอกนะครับเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ขนาดแต่งตั้งโค้ชคนใหม่ยังมีปัญหาเลย นะครับว่ามีมีเงินจ้างโค้ชเนี่ยก็ยังไม่รู้ยังไงมันก็ไม่รู้จะไปจบตรงไหนนะครับ แต่ก็อ่ะมันมันเป็นข่าวอย่างนะมันเป็นข่าวนะครับมันก็เลยต้องมาเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนไอ้ไบอันเอ็มบูโมเอ็มบูโมเนี่ยนะครับถามว่าตัวนี้เนี่ย เอ่อดีไหมผมว่าในในตัวของผมที่เคยเห็นเขาเล่นนะผมว่าใช้ได้มีความแข็งแกร่งดีนะครับถึกดีแต่ว่ากลัวอย่างเดียวกลัวว่าจะคล้ายๆอาดามาตาเล่ นะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับที่เคยเห็นเขาเล่นเนี่ยผมว่าเขาคมกว่าอาดามาตาเล่กลัวแค่ว่าจะถึกทนวิ่งแต่สุดท้ายจบไม่คมกลัวแค่ตรงนั้นเองนะครับแต่ถามว่าอ่ะถ้าเราคือแน่นอนครับต้องบอกงี้นะครับปีกตัวใหม่ถ้าจะซื้อมาก็คือต้องขายออกก่อนแค่นั้นเองนะครับถ้าเรามีการขายออกหรือว่ามีใครมาสนใจอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ดึงปีกตัวใหม่เข้ามานะเพราะว่าเรามีไม่เพียงพอในการใช้งานถูกต้องไหมครับยังไงก็ไปรอดูรออัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่าเราจะซื้อปีกตัวใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะรอไปก่อนนะครับรอจนสัญญาซาร่าหมดหรือว่าคุยกับซาร่าแล้วซาร่าต่อ หรือว่าดีอาร์สก็ไม่ไปนะครับความที่พูดเรื่องบาร์เซโลนงบาร์เซโลนาอะไรที่พ่อเขามาพูดอาจจะเป็น ข่าวที่เขียนขึ้นมาเองหรือ นักเตะไม่ได้อยากไปแต่พ่อก็พูดขึ้นมาเองอะไรอย่างนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับก็ตามข่าวกันไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าตลาดมันก็เริ่มเปิดแล้วถูกไหมครับทุกอย่างเนี่ยเรื่องการซื้อเข้าขายออกเนี่ยมันวิ่งเข้าทุกวี่ทุกวันแน่นอนนะครับไงก็อยากอย่างที่บอกเสมอนะครับฟังข่าวให้ฟังเป็นเรื่องสนุกอย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปเครียดกับมัน นะฮะฟังให้มันสนุกนี่มันคือกีฬานะครับเขาให้ดูเพื่อความสนุกนะครับไม่ได้ดูเพื่อความเครียดถ้าข่าวไหนมันถ้ามองว่ามันไม่จริงมันเท็จ นะครับก็ใช้วิจารณญาณวิจารณญาณเอาแล้วกันเนาะนะครับเอาไปกันต่อนะครับข่าวต่อไปนะครับก็ยังเป็นข่าวซื้อขายอีกแหละนะครับ คนนี้นะครับมีชื่อในการที่เราติดตามมานานแล้วนั่นก็คือเกฟเฟนตูรามนั่นเองนะครับแดนกลาง ของทางนีซนะครับมันมีรายงานมาครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนนะครับของการเจรจาพูดคุยกับทางนีสนะครับต้นสังกัดของทางเกฟเฟนตูรามนะครับมิดฟิลด์ตัวรับวัย ยี่สิบสาม ปี เพื่อที่จะดึงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยตูรามเนี่ยเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาตลอดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยกลับไปเซ็นสัญญากับทางวัตารุเอนโดจากสตุตการ์ดในที่สุดนะครับแต่ครั้งนั้นแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะหวนคืนความสนใจกลับไปที่เกฟเฟนตูรามอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้เนี่ยพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่ง ทีมสำคัญอย่างเอซีมิลานนะเอซีมิลานก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่สนใจเกฟเฟนตูรามนะครับว่าจะดึงตัวไปเนาะเออนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า แดนกลางเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกลางรับเนี่ยเรายังไงเราก็ต้องหาตัวช่วยวาตารุเอนโดนะครับก็ เนี่ยเห็นไหมอย่างสื่อเนี่ยสื่อต่างประเทศเขายัง ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะพูดไว้ก่อนออกขอออกตัวไว้ก่อนแล้วกันเขายังมองคล้ายๆกันเลยนะครับคือเรามองเราก็รู้อะถูกป่ะว่าอ่ะเอนโดอายุเขาเยอะแล้วอะยังไงเราก็ต้องมีตัว support นะครับมีตัวช่วยนะจะถามว่าไบเซติดนะครับน้องมันก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาเราก็ไม่มีใครตอบได้ว่าน้องมันจะเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับซื้อไว้ก่อนนะครับไม่รู้ละว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ต้องมีตัว support ไว้ก่อนนะครับอ่ะอย่างสมมุติไปเอาเกฟเฟนตูรามมาแล้ว support ได้หรือเล่นเป็นตัวจริงแทนเอนโดได้มันก็ดีไม่ได้ว่าเอนโดไม่เก่งนะแต่ว่าอ่าโอเคพอถ้าเกฟเฟนตูรามเล่นได้ใช่ไหมก็ เอาเอนโดกลับไป support ก็ได้และซึ่งผมเชื่อว่าเอนโดอ่ะก็คงไม่ได้เรียกร้องอะไรในการไปนั่งเป็นตัวสำรองแทน แดนกลางตัวใหม่กองกลางตัวใหม่นะครับก็ไม่รู้หรอกว่าใครถ้าสมมุติซื้อมานะครับเพราะเอนโดหนึ่งเขาเป็นนักเตะเอเชีย นักเตะเอเชียแล้วยิ่งนักเตะญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเรียกร้องอะไรอยู่แล้วนะครับและอย่างหนึ่งอายุแกก็เยอะแล้วอ่ะแกก็ไม่ได้คงไม่ได้แบบ มันมันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนะมันก็สามเอ็ด สามสองใช่ไหมแต่ว่าก็คงไม่ได้อยากจะเรียกร้องอะไรครับก็อยากจบกับบั้นปลายอาชีพที่มันสวยๆนะก็รอดูครับว่ากลางรับเนี่ยจะได้ใครไหมนะครับที่จะต้องเอามา support วาตารุเอนโดนะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าไม่ได้ผมเชื่อว่าแหละผมคิดว่าแล้วกันนะว่าเราสมควรที่จะต้องซื้อนะครับอีกหนึ่งคนนะครับเอาไปต่อเลยครับก็ยังไม่จบนะกับนักเตะรายนี้นะครับที่ยังมีนักข่าวหลายๆคนนะออกมาวิเคราะห์นะครับนั่นก็คือซัมเมอร์วิลนั่นเองนะครับ คนนี้เนี่ยนะครับนักข่าวคนนี้เขาบอกเขาชื่อว่าไลอันเทเลอร์นะครับนักข่าวของทาง Daily Mirror นะครับเขาออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจในตัวของคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลนะครับปีกจากทางลีดส์ยูไนเต็ดอย่างชัดเจนแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งอย่างเชลซีคริสตัลพาเลซและก็แอสตันวิลล่านะครับถ้าจะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ ลีดส์ยูไนเต็ดมีความจำเป็นอย่างมากนะครับ ที่พวกเขาเนี่ยอาจจะต้องบังคับ นะครับตัวเองเพื่อที่จะขายซัมเมอร์วิลออกไปจากทีมก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะทำการส่งรายงานในการ ใช้จ่ายการทางการเงินนะครับที่เส้นตายเนี่ยเขาขีดเอาไว้ในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ ลีดจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องขายผู้เล่นออกจากทีมเพื่อปรับสมดุลทางการเงินของพวกเขาหลังจากทีมไม่สามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกได้และพวกเขาเองเนี่ยก็ตั้งค่าตัวของทางซัมเมอร์วิลเอาไว้ที่สามสิบล้านปอนด์นะครับอ่ะเรามาลองดูนะครับ ลองวิเคราะห์กันเองแล้วกันเนาะอย่างที่ข่าวของไทอันอ่าไลอันเทเลอร์เขาเขียนมานะครับคู่แข่งเป็นใครนะครับคู่แข่งที่จะแย่งซัมเมอร์วิลจากเราหนึ่งเชลซีครับสองคริสตัลพาเลซสามแอสตันวิลล่า เอาง่ายๆนะครับ มีทีมเดียวที่ผมว่า จะ แข็งเพื่อที่จะสู้เราได้นะครับก็คือค่าตัวเนี่ย จ่ายไหวอยู่แล้ว สำหรับทีมทีมที่ผมกำลังจะพูดแล้วก็ทีมเรานะฮะนั่นก็คือแอสตันวิลล่านั่นเองจุดแข็งของวิลล่าคืออะไรนะครับจุดแข็งก็คือเขาได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเหมือนกับเราเนี่ยแหละนะครับของเราจุดอ่อนคืออะไรครับจุดอ่อนของเราคือกองหน้ามันแน่น ถูกไหมซัมเมอร์วิลเนี่ยก็ต้องไปชั่งน้ำหนักดูว่าอ่ะ เอ้ยไปอยู่วิลล่าก็ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเว้ยโอเคแต่มันอาจจะไม่ได้แบบไปลุ้นถึงแชมป์หรอกในการไปเล่นที่แอสตันวิลล่า กับการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่ว่า ได้เป็นตัวจริงไง ถูกป่ะได้เป็นตัวจริงได้เล่น ให้กับทีมโอเคเรามองในทีมกลางๆไว้ก่อนเราไม่ต้องขึ้นไปสู่ทีมใหญ่ถ้าการขึ้นไปสู่ทีมใหญ่ มันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะมันมีตัวจริงตัวหลักอยู่แล้วถูกป่ะแต่ถ้าคุณไปอยู่ทีมกลาง ตารางหรือทีมที่เขาแบบไม่ต้องแบบก็คือแค่แบบเป็นหมามืดขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างแอสตันวิลล่า มันก็มีโอกาสที่เขาจะเป็นตัวจริงได้ตลอดนะครับ แต่เราก็มีภาษีก็คือเราก็เป็นทีมใหญ่เนาะเป็นทีมลุ้นแชมป์ตลอดใช่ไหมอันนี้อยู่ที่นักเตะละที่จะเลือกนะครับถ้าเขาจะมาจริงๆนะครับถ้าเป็นตามที่ไลอันเทเลอร์ นะครับเขาคาดการณ์หรือว่า วิเคราะห์ออกมานะครับก็ไปรอดูเนาะเขาข่าวซัมเมอร์วิลเนี่ยเดี๋ยวมันก็โผล่มาเรื่อยๆนะซึ่งนักเตะคนนี้ถามว่าราคาถูกแล้วเล่นดีด้วยนะครับเอามาเอามาก็ได้นะครับ เอามาได้ก็มาหรือไม่เอามาก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าก็ถ้าเรายังไม่ขายออกมันก็กองหน้าแล้วก็มันมันก็ครบครบอยู่อะเนาะมันก็พอใช้อยู่อะนะครับแต่ก็ต้องมารอลุ้นอีกเรื่องนึงก็คือปัญหาการบาดเจ็บในฤดูกาลหน้าว่าจะมีกันเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันเนาะในรายของคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับและเราจะซื้อจริงหรือเปล่าต้องพูดคำนี้ด้วยนะครับเอาต่อไปเลยครับอันนี้นะครับหยุดข่าวซื้อขายบ้างนะฮะเออเพราะว่ามันหมดแล้วฮะมันเป็นข่าวเกี่ยวกับอนาคตนะครับของดาวรุ่งของเราอีกคนหนึ่งนั่นก็คือ เจเดนแดนซ์นั่นเองนะครับ ก็พอโกสนะครับจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะเขาออกมาวิเคราะห์นะครับว่าเจเดนแดนซ์เนี่ยกองหน้าวัยสิบแปดปีนะครับถูกคาดหมายว่าตัวเขาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในดาวรุ่งนะครับที่จะได้รับการผลักดันจากอาร์เนอร์สล็อต กุนซือคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับแดนส์เนี่ยจะได้รับโอกาสอย่างเต็มที่ในการไปทัวร์ปรีซีซั่นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเนื่องจากว่ากองหน้ารายอื่นๆนั้นส่วนใหญ่แล้วจะติดภารกิจกับทีมชาติของพวกเขาในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และโคปาอเมริกาที่จะมาถึงในเดือนหน้านี้ และนั่นอาจจะทำให้ทีมของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยขาดกำลังหลักไปในแนวอ่ะขาดกำลังหลักไปในแนวรุกอย่างมาก ในช่วงเริ่มต้นปรีซีซั่นและแดนส์เนี่ยจะก้าวเข้ามา จะก้าวเข้ามามีบทบาทที่สำคัญให้กับทีม กับการเริ่มต้นนะครับ ภายใต้เฮดโค้ชคนใหม่ของพวกเขาด้วยนะครับสล็อตเนี่ยทราบดีถึงความสามารถของแดนส์นะครับเพราะเขาเองก็ติดตามผลงานของดาวรุ่งรายนี้มาแล้วบ้างในฤดูกาลที่ผ่านมาและได้ฟังจากปากของคนภายในสโมสรเพิ่มเติมมาอีกด้วยนะครับก็แน่นอนนะครับ ในช่วงปีซีซั่นนะครับช่วงเริ่มเริ่มปีซีซั่นต้องบอกงี้นะครับเราจะไม่มีแน่ๆหลุยส์ ดิอาซ ไม่มี ดาวินนูนเยสขอโทษ <laughs> นั่งนึกชื่ออยู่เดียโก้โจต้าก็ไม่มีแน่ๆนะครับเพราะว่าพวกนี้ไปรับใช้ทีมชาติหมดนะซาร่าไม่ได้ไปใช่ไหมเอ่อแล้วก็อีกคนหนึ่งคอดี้กักโปนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องไปเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวก็คงจะเป็น ต้องเรียกว่าเป็นเป็นโอกาสเนาะของเจเดนแดนซ์นะครับที่จะได้ โชว์ฝีเท้าให้เจ้านายคนใหม่เห็นก่อนนะครับก็ถ้าน้องมันทำได้ดีนะแล้วก็ ทางเยนคอปขออภัยทางอาร์เนอร์สล็อตชอบนะครับทางอาร์เนอร์สล็อตชอบ ก็ดาวินนูนเยสก็บอกเลยมีร้อนๆหนาวๆนะ เออนะครับก็แอบเชียร์อยู่นะครับแอบเชียร์เสมอนะครับดาวรุ่งทุกคนนะครับที่กำลังจะก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่นะครับแอบเชียร์เสมอว่าให้ทำงานเข้าตาอาร์เนอร์สล็อตแล้วกันแล้วก็อาร์เนอร์สล็อตเองนะครับตามข่าวที่บอกมาเขาเป็นคนที่ชอบปั้นนักเตะด้วยนะครับชอบปั้นเด็กด้วยนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าจะต้องซื้ออย่างเดียวนะครับถ้าเด็กคนไหนมันเล่นดีเล่นเข้าตาเขาก็อาจจะดึงขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่ก็เป็นได้นะครับซึ่งเจเดนแดนส์เนี่ยก็เคยพิสูจน์กับเจอร์เก้นคล็อปไปแล้วแล้วก็คนผมว่าคนทั่วโลกก็ได้เห็นแล้วว่าเจ้าหนูคนนี้มันมีดียังไงเนาะนะครับส่วนมันจะดีกับอาร์เนอร์สล็อตหรือเปล่าจะเข้ากับแผนกับระบบเขาไหมอันนี้ก็ต้องมารอดูนะครับมาดูว่าเจ้าหนูเนี่ยมันจะปรับตัวได้ไหมถ้าปรับตัวได้แล้วเล่นได้เหมือนตอนที่อยู่กับคล็อปเนี่ยผมบอกเลยว่าดาวินนูนเยสมีร้อนๆหนาวๆแน่นอนครับผมอ่ะพูดถึงดาวินนูนเยสมันก็เลยมีข่าวของ ดาวินนูนเยสมาต่อกันเลยนะครับก็ ทางเจมส์เพียสนะครับออกมาคาดการณ์นะครับออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับดาวินนูนเยสนะครับ เจมส์เพียสเนี่ยเขาเปิดเผยถึงสิ่งที่เขาได้ยินมาจากคนในสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเกี่ยวกับอนาคตของดาวินนูนเยสนะ เออนะครับ ในเนื้อข่าวเขาบอกมานะครับว่ามีการพูดคุยกันค่อนข้างมากเกี่ยวกับอนาคตของดาวินนูนเยสหลังจากเกมในพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาล ใน ปีที่แล้วนะครับในในฤดูกาลที่แล้วจบลงไปนะครับหลังจากที่วิดีโอเนี่ยถูกเผยแพร่ทางออนไลน์นะครับโดยบ่งบอกว่านักเตะนะครับไม่พอใจกับผลงานของเขาในในลีกนะครับสี่เกมหลังสุดจากที่จบฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่สำหรับผลงานของตัวเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวภายในสโมสรก็ได้ชี้แจงให้กระจ่างแล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะขายดาวินนูนเยสออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายในช่วงหลังฤดูกาลที่เกี่ยวกับดาวินนูนเยสแต่ผมเจมส์เพียสพูดแล้วนะครับแต่ผมได้รับข่าวที่น่าเชื่อถือมาว่าทีมลิเวอร์พูลไม่มีความปรารถนาเลยที่จะขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ แน่นอนว่าในซัมเมอร์ที่แล้วมีการติดต่อจากเชลซีจริงและพวกเขาก็พร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อตัวดาวินนูนเยสไปร่วมทีมแต่ว่าลิเวอร์พูลยืนยันตลอดว่าพวกเขาไม่ขายนักเตะคนนี้ และเช่นเดียวกันกับซัมเมอร์นี้ด้วย ผู้คนภายในสโมสรลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมนะจะสามารถทำงานร่วมกับดาวินนูนเยสได้และช่วยให้เขาเนี่ยเติมเต็มศักยภาพของเขาได้เป็นอย่างดี อีกด้วยอ่าก็ ต้องบอกงี้ว่ากองเชียร์ดาวินนูนเยสนะไม่รู้ว่ายังมีกองเชียร์เหลืออยู่วะนะหรือว่าหมดความอดทนกันไปหมดแล้วนะก็สบายใจได้นะฤดูกาลนี้ สโมสรก็มาบอกแล้วแล้วก็เจมส์เพียสเองก็ผมว่าทุกคนก็คงจะรู้จักชื่อเขาเนาะนักข่าวคนนี้นะครับเชื่อถือได้นะครับ เจมส์เพียสเขาบอกแล้วว่า ไม่ขายลิเวอร์พูลไม่ขายนะครับแล้วเขาเขาก็ได้ยินมาจากข่าววงในด้วยนะครับก็ยังมีอนาคตต้องบอกงี้ว่า <coughs> ยังอยู่กับทีมต่อไปส่วนอนาคตจะดีไม่ดีอันนี้อยู่ที่ตัวเองแล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วว่า ทางเจเดนแดนส์เนี่ยได้มีโอกาสนะครับโชว์ศักยภาพของตัวเองให้อาร์เนอร์สล็อตเห็นก่อนซึ่งถ้าดาวินนูนเยสกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติแล้วทำผลงานไม่โดดเด่น เท่าที่ควรก็อาจจะตก เป็นตัวสำรอง นะครับอาจจะตกเป็นตัวสำรองแล้วก็อันนี้มันก็ต้องดูแลอนาคตว่าจะย้ายออกหรือจะอยู่ต่อหรืออะไรยังไงอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับยังไงก็ขอให้ ดาวินนูนเยสดึงศักยภาพตัวเองออกมาให้ได้เยอะกว่านี้นะครับฤดูกาลที่แล้วมาดีแล้วเหลือแค่จบสกอร์เนาะเหลือแค่จบสกอร์นะครับเหลือแค่จบสกอร์เท่านั้นเองถ้าเขาเป็นกองหน้าที่คมนะผมบอกเลยว่า ฮาแลนด์ก็ฮาแลนด์เหอะเออฮาแลนด์ก็ฮาแลนด์เหอะลุ้นดาวซันโวกันมัน นะครับผมบอกได้แค่นี้ว่า รอดูเนาะว่าดาวินนูนเยสจะกลับมา จะพูดว่ากลับมาไม่ได้จะ เป็น ดาวซันโวของลิเวอร์พูลได้หรือเปล่านะเออเอาใจช่วยเสมอครับผมยังชอบวิธีและก็สไตล์ของเขาเสมอนะสำหรับดาร์วินนูนเยสนะครับเอาใจช่วยนะครับ เอาต่อเลยครับ ก็ พูดถึงโค้ชคนใหม่กันหน่อยแล้วกันนะข่าวค่อนข้างน้อยเหลือเกินกับโค้ชคนใหม่ก็ อย่างที่เราทราบๆกันนะครับว่าวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็เข้ามา รับตำแหน่งนะครับโค้ชคนใหม่ของทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลิเวอร์พูลก็ประกาศแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะวันที่หนึ่งนะครับเราผมว่าทุกคนน่าจะได้เห็นตามสื่อหมดแล้ว นะครับเอ็นดอยนะครับนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับออกมาเปิดเผยว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลใช้เวลาทั้งวันนะครับในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อเข้าทำความรู้จักกับพนักงานทุกๆคนของสโมสรลิเวอร์พูลที่ศูนย์ฝึกซ้อม แอคซ่า Training Center นะครับจากข้อมูลของเอ็นดอยนะครับระบุว่าสล็อตเนี่ยใช้เวลาเต็มๆหนึ่งวันเลยนะเพื่อทำความรู้จักกับบุคลากรด้านอื่นๆภายในสโมสรและมีการกำหนดที่จะอยู่เมอร์ซี่ไซด์ตลอดทั้งสัปดาห์ เพื่อทำงานเพื่อทำงานของเขาในด้านการวิเคราะห์ทีมลิเวอร์พูลต่อไปเป้าหมายงานต่อไปของสล็อตก็คือ การเตรียมพร้อมของเขาเพื่อที่จะทำการประเมินผู้เล่นใหม่ทั้งหมดอีกครั้งและรวมไปถึงผู้เล่นต่างๆที่ถูกยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลนี้อีกด้วย แต่อาจจะแย่หน่อยในช่วงรวมตัวกัน วันแรกๆนะครับเขาอาจจะไม่มีผู้เล่นตัวหลักในทีมลิเวอร์พูลเนื่องจากผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ย ไม่อยู่นะครับเพราะว่าต้องไปติดการแข่งขันในเกมระดับทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ หรือโคปาอเมริกาในเดือนหน้านะครับก็ โอเคก็ถือว่าดีนะถ้า เขาไปทำความรู้จักเนาะไปทำความสนิททำความคุ้นเคยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับมาสร้างมนุษยสัมพันธ์เนาะนะครับ <laughs> บางคนก็อาจจะแบบเอ้ยทำไมเออทำไมแบบต้องไปคุยนู่นนี่นะก็มันเป็นเรื่องปกติครับมันเป็นวัฒนวัฒนธรรมสโมสรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอ่านและสะดุดก็คือ การที่อาร์เนอร์สล็อตจะดูผู้เล่นที่ปล่อยยืมออกไป นะครับเพื่อที่จะ มาดูศักยภาพกันอีกทีก็เป็นเรื่องที่โอเคนะซึ่งผมเนี่ยยังแอบเชียร์เซฟฟันเดนเบิร์กนะครับถึงว่าจะมีข่าวว่าเขาอยากจะย้ายนะครับแต่เขาโกรธสโมสรที่สโมสรไปตั้งค่าตัวเขาสูงก็เถอะ แต่ว่าถ้าว่าอาร์เนอร์สล็อตชอบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้อยากจะปล่อยเขาไปนะก็ทำให้เขามีอนาคตในทีมแล้วกันนะครับผมผมว่าเซฟฟันเดนเบิร์กเล่นตอนเล่นอยู่ไมค์อ่ะเออผมว่าเล่นดีนะครับอีกคนนึงก็อยากเห็นฟาบิโอคาร์บันโยนะครับ กลับมาแล้วก็ มาเป็นอ่ามากลับมาแล้วมาดูกันหน่อยว่าฟอร์มจะดีอย่างที่เล่นอยู่ที่ Hull City หรือเปล่านะครับถ้าดีแล้วคราวนี้เราก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรเยอะใช่ไหมก็ให้สล็อตเนี่ยคุมทีมไปนะครับซื้อในตำแหน่งที่มันจำเป็นก็พอนะครับเอาข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับชมจบแล้วอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ก็ ฝากไปกด subscribe กันเยอะๆนะครับกดแชร์กันไปเยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับข่าวในวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากทุกท่านมาติดตามชมนะครับกับช่อง พอดวอล์กอโลน วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ